อ่ะมาเจอป้าขาย หนมไข่หงส์กับหนม รังผึ้งรังผึ้งเนี่ยเราเคยกินแล้วโอ้โหเดี๋ยวนี้ไอ้นี่ก้อนๆเนี่ยนี่ไม่เคยกิน อ่ะลองกินดู
เมืองนี้เป็นเมืองเล็กมากนะครับ ไม่ค่อยมีของกินของอะไรนะครับ ผมก็เลยกินขนมในตอนเช้าก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาอะไรกินข้างหน้า
เหมือนขนมรังผึ้งหนาๆแป้งไม่สุกแป้งไม่ค่อยสุกดีแล้วก็ มีไส้ถั่ว ส่วนไข่หงส์ ก็คือไข่หงส์นั่นแหละ อืม อันนี้เหมือนบ้านเรา
ได้อะ
ที่ออกตั้งแต่เจ็ดโมงนะครับ แสงอาทิตย์นี่เหมือนกับ ไม่มีแสงอ่อนๆให้เลยอ่ะวันนี้ เจ็ดโมงแดดก็เริ่มร้อนแล้ว ทั้งๆที่จริงๆมันเป็นหน้าหนาวนะน่าจะขี่ สบายๆนิดนึง นะครับแต่ว่าอุณหภูมิความร้อนก็ น่าจะถึงตัว เอาผมออกจากเมืองที่นอนเมื่อคืนนะครับชื่อเมือง ปราสาทบัลลังก์ คือมุ่งหน้าขึ้นเหนือต่อนะครับวันนี้เนี่ย ระยะทาง ที่ตั้งไว้คร่าวๆนะครับก็คือ คลอง Preah vihear นะครับเราจะไปคลอง Preah vihear หนึ่งร้อยนิดๆ นะครับถ้าไปถึงนะแต่คิดว่าน่าจะถึงอ่ะเพราะว่าออกแต่เช้าขนาดนี้แล้วก็ พอจะมีเวลาแบบนี้ถึงอยู่แล้วแล้วก็ บนถนนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรให้แวะเท่าไหร่ โอ้โห โอ้ โอ้ ลากของ โอ้มันลากของแล้วมันยังขับเร็วอีกอ่ะ เป็นรถจี๊ปแล้วก็พ่วงของหนักมาท้ายรถอ่ะ โหแล้วขับอย่างเร็ว ถนนเส้นนี้มันถนนแคบๆอ่ะ แล้วก็มีรถพ่วงรถทุกของผ่าน เยอะนะ เห็นไหมข้างหลังผมนี่ก็สิบ สิบแปดล้อ ก็ต้องระวังเอา
ถนนหนทางนี่แคบเล็กนะครับ เพราะมันเป็นถนนหนทางที่ผ่านไปตามหมู่บ้านต่างๆ อาชีพหลักๆของคนที่นี่ก็คงไม่พ้นอาชีพเกษตรนะครับ ในพื้นที่ที่เป็นที่ราบบางส่วนก็จะเป็นนาข้าว และก็มีพื้นที่ปลูกยาง แต่ละแปลงเนี่ยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับมีตั้งแต่ต้นเล็กไปจนต้นโตเลย
ยางพารา
อันนี้คือบริษัทที่เขารับซื้อยางพารา น้ำยางพาราแถวๆนี้นะครับ เข้าไปดูไม่ได้ อันนี้คือแปลงที่เพิ่งปลูก ต้นยางนะครับ แล้วก็ด้านนอกนี่เราเห็นเป็นมะม่วงนะครับ แต่ข้างในเนี่ยเป็นมะม่วงหิมพานต์ พอดีมีบริษัทที่เขารับซื้อพวกเม็ดมะม่วงหิมพานต์ด้วย
เมื่อเข้า เขตตอนเหนือของประเทศอ่ะ สภาพถนนมันก็เปลี่ยนนะครับ มันก็เริ่มเป็นเนินสลับขึ้นลงเยอะมากขึ้น ก็อาจจะขี่เหนื่อยขึ้นแล้วก็ใช้เวลามากขึ้น คือข้างหน้าผมไปเนี่ย มันจะไปเมืองที่ชื่อว่าคลอง Preah vihear แล้วก็เป็นน่าจะเป็น เมืองที่ใกล้ประเทศไทยแล้วนะครับ ก็นับจากตรงนี้ไปผมคิดว่าน่าจะประมาณสักร้อยกว่ากิโลก็น่าจะถึง ดินแดนที่ติดกับประเทศไทยแล้วล่ะ นะครับงั้นสภาพถนนมันก็เลยกลายเป็นขึ้นลงขึ้นลงมากขึ้น ตามลักษณะทางภูมิภาคนะครับ ก็คือเป็นเนินเขาสลับ
เมื่ออากาศร้อนเราต้องการความสดชื่นก็คงหนีไม่พ้นแตงโมครับ ลูกละไม่ถึงสิบบาทอ่ะ ทายสิครับว่าแดงหรือไม่แดง
มันจะเป็นไงวะแดงไหม
ปาดไม่ถึงมึงอีกที
ไม่แดง <laughs> ไม่แดง
แม่ค้าใจดีนะครับ เขาก็หามีดมาให้ แล้วก็หาน้ำล้างมือมาให้
โอเค
อ่ะ ไม่แดงไม่เป็นไรครับ ขอให้หวานก็ยังพอว่า
แตงโมไม่แดงไม่หวานไม่สดชื่นเลยอ่ะ หลักกิโลของที่นี่เนี่ยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยคุ้นตากับบ้านเรานะครับไม่ใช่แค่รูปลักษณ์นะครับ อย่างเงี้ย แปดสิบสี่นี่หมายความว่าถนนเส้นนี้มันมีมาแปดสิบสี่โลแล้ว หกสิบสองเนี่ยนะครับมันหมายถึงถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหกสิบสอง นะครับ แต่แต่ละหลักกิโลเนี่ย นะครับ มันจะบอกว่า อีกกิโลถึงเป้าหมายอย่างเงี้ยไอ โอเครงปราโออะไรเนี่ย มันจะอยู่แค่สามสิบแปดกิโลใช่ไหมฮะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าหลักกิโลหน้าเนี่ยมันจะขึ้นสามสิบแปดกิโลของอันนี้นะ มันจะขึ้นอีก เมืองหนึ่ง ไปอีกหลักหนึ่งมันก็จะขึ้นอีกเมืองหนึ่ง คือ ถ้ามองในแง่ของคนขับรถอ่ะ นะครับก็แง่ดีก็คือถ้าขับมาแล้วเนี่ยก็รู้เลยว่าเออถนนเส้นนี้มันผ่านอะไรบ้างแต่ถ้าอย่างผมในกรณีของการเดินทางด้วยจักรยานเนี่ย บางทีมันรู้สึกแป้ว เพราะว่า ถ้าเราหลงหรือเราพลาดเนี่ย บางทีเนี่ยโอ้โหการย้อนกลับมาแก้เนี่ยมันไกล ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใครมาเดินทางในประเทศอื่นๆนะครับถ้าเจอหลักกิโลคล้ายๆแบบนี้คือถนนเส้นหนึ่งหลักกิโลแต่ละหลักแต่ละหลักเนี่ยบอกทางที่จะไปไม่เหมือนกันเนี่ยให้มันดู แผนที่ในโทรศัพท์มือถือหรือถามคนด้วยละกันนะครับเพื่อมันจะได้ไม่เจอปัญหาว่าขี่แล้วหลง นะครับแต่อย่างในกัมพูชาเนี่ยนะครับโอ้โห ทุกสองหลักกิโลจะเปลี่ยนสถานที่ อย่างอย่างตรงนี้สามสิบแปดอังหน้าสามสิบเจ็ดใช่ไหมฮะเสร็จแล้วหลักกิโลต่อไปจะบอกสถานที่ใหม่แล้ว แล้วก็อีกสักอันหนึ่งก็บอกบอกที่ใหม่อันต่อไปก็บอกที่ใหม่แต่ละหลักกิโลจะไม่ซ้ำกันเรื่องระยะทางอันนี้ต้องระวังนะครับเวลาที่มาขี่ในประเทศ กัมพูชา
อันนี้น่าจะเป็นต้นยางนะครับ ต้นใหญ่มาก แต่ว่าให้สังเกตตรงโคนต้นนะครับ ไม่รู้ว่าใครเริ่มก่อนหรือเริ่มพร้อมๆกันก็ไม่รู้นะ ศาลพระภูมิเต็มเลย เหมือนกับในบ้านเราเลย
นี่แหละครับ คลอง Preah vihear ต้องเข้าตรงไป
เมืองนี้เขาชื่อคลอง Preah vihear นะครับ หรือว่าคลองพระวิหาร แต่มันไม่ได้อยู่ใกล้กับปราสาทเขาพระวิหารที่เรารู้จักนะครับ ห่างกันเป็นร้อยโลเลย เป็นเพียงชื่อเมืองเมืองหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ขี่เข้ามาในเมืองก็เจอเด็กตั้งแถว ทำอะไรกันสักอย่างหนึ่ง มีคนเริ่มส่งเสียงคำว่าฮัลโหลเท่านั้นเองครับ แล้วเราตอบคำว่าฮัลโหล สิ่งนี้ก็เลยเกิดขึ้น
Hello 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 Hello
จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับ ผมคิดว่าน่าจะมีใครที่เป็นบุคคลสำคัญเดินทางหรือเด็กนักเรียนอาจจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบางอย่างเท่านั้นเอง
น่าจะเลี้ยวข้างหน้านี้นะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวก่อนจะเข้าที่พักไปหาของกินกันที่ตลาดก่อนละกัน
เดินอยู่กลางตลาดหาที่จอดไม่ได้ ไม่รู้ว่าจะไปจอดตรงไหน หาเสาล็อกสักอันยังไม่ได้เลย อยากจะกินขนุน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินขนุน โอ้โห เขาบอกว่าขายโลหนึ่งตั้งเป็นร้อยอ่ะ แพงมากเลยอ่ะ ผมไปซื้อมาลองกินยี่สิบบาทได้สี่เม็ด เดี๋ยวไปหาข้าวกินต่อดีกว่า แต่ว่าดูดิ Drive thru บรรยากาศนี้เลยครับ Drive to Market สงสัยต้องไปกินข้าวปลาเค็มของป้าคนนั้นซะละมั้ง Oh, I think it had two. Yeah. Okay. Have veg vegetable. Okay. Wow. Okay. สองไม้สามพันเรียว โห มันคือไส้กรอกอีสานนั่นแหละ แต่นี่ซื้อในเขมร ท้ายก็คงต้องไปกินป้าปลาเค็มนั่นแหละ ชัวร์สุด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตลาดเช้ากันอีกทีหนึ่ง โอ้ นี่แหละครับตลาดเขา ตอนเย็นก็คงจะมีประมาณนี้แหละเดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าเรามาอีกทีหนึ่ง ก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้แหละ นะเดี๋ยวกลับไปลองกินของที่ซื้อมาวันนี้แล้วกันไปดูซิว่าได้อะไรกันมาบ้าง ไป ข้าวกับแกง สี่พัน ปลา สองพัน เป็น หกพัน อันนี้อันนี้อีกพันหนึ่งคล้ายๆถั่วแปบนะครับ เป็น เจ็ดพัน นะครับขนุนอันนี้เขาแบ่งขายให้ สองพัน เป็น เก้าพัน ไอ้นี่ไม้ละ ไส้กรอกอีสานไม้ละ สิบห้า พันห้า สองไม้ สามพัน เป็น หมื่นสอง หมดแล้วนี่ นี่นะครับ หมื่นสอง หมื่นสองพันเรียวก็ประมาณร้อยหนึ่งเนี่ยทั้งหมดเนี่ยร้อยหนึ่งเดี๋ยวชิมให้ดูนะครับเป็นพิธีแล้วกันนะ ให้เดารสชาตินะ ปลาเนี่ยเค็ม ลองก่อนนะ อืมเค็มมาก ข้าวเนี่ยน่าจะโอเคอยู่แล้ว อืม ข้าวอร่อยอมหวานนิดนึง แกงนี่เป็นของมุสลิมนะเขาบอกว่ามันเป็น รสชาติมันจะออก ยังไงวะออกเปรี้ยวเขาผมว่ามันเปรี้ยวมันต้มออกต้มออกมาแล้วรสชาติมันออกเปรี้ยวๆลองดูกัน จืดแต่หอม ไส้กรอกอีสาน ไม่ค่อยเปรี้ยว อืมปลายปลายเปรี้ยวเดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มเขาก่อนนะ น้ำจิ้มออกหวานเผ็ด บ้านเราไม่กินกับน้ำจิ้มอ่ะแต่บ้านเขามีน้ำจิ้มแถมให้อ่ะ ไอ้ที่เหมือนถั่วแปบเนี่ย อ่ามันก็จะเป็นแป้งคลุกน้ำตาลผมคิดว่าเหมือนถั่วแปบเพราะน่าจะมีไส้ ลองชิมนะ ถั่วแปบร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนของกินบ้านเราเลย
ต่อไปขนุน เขาไม่แกะเม็ดในให้ด้วยนะ ตกลงประมาณห้าบาทอะเม็ดหนึ่งประมาณห้าบาท เอาละไม่เป็นไร เอ่อ ผมว่าเนื้อเขาแข็งอ่ะ เขาไม่นิ่มเหมือนขนุนบ้านเราอะนะ หวาน แต่กรอบ ไม่นิ่มนวลอะ แต่แข็ง แต่อร่อยไหม อร่อยนะครับ กินได้ อ้าว ลืมโชว์โรงแรมนะครับ อันนี้ห้องคืนนี้ราคา สองร้อยสี่สิบ กว่าบาท ห้องพัดลม ไม่มีแอร์นะ แต่ว่าแอร์ไม่ได้เปิด เป็นห้องพัดลมแบบนี้นะครับ ห้องน้ำเหมือนเดิม ไม่มีน้ำอุ่น แน่นอน ค่าใช้จ่ายวันนี้กินไปเบ็ดเสร็จ กับค่าโรงแรมแล้วเนี่ย ตกประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ เยอะเลยเพราะมื้อเย็นกินเยอะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายครับ